จุดเสี่ยงแยกสะพานควาย แปดหนึ่งอ่ะ มีด้วยอ่ะไม่ไม่มีอ่ะมามีอ่ะ สวัสดีครับ ตามหานี่อยู่จุดเสี่ยง
ได้อ่ะ อุ้ยจ่อกันใหญ่เขาอีกข้างหลังก็จำได้
เอามาซื้อลอตเตอรี่หรือเปล่า
ไปหาที่สอนอโอ้โห
หนีมาแล้ว
สองอันให้พี่อีกคนหนึ่ง
ครับพี่ อุ้ยคนละอันพอแล้ว
พี่เขาฝากมาเนี่ย
คนละอันพอแล้วมันจะมันจะไม่ได้กันได้ได้
เนี่ยบอกให้รอที่สอนอเนี่ยบอกรอแป๊บหนึ่งแล้วขี่มาแล้ว
เอางั้นนะโอเคครับพี่ ครับ อ่าตัวไหนดี ตัวไหนดีอ่ะ ห้าเจ็ด
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อติด
อ๋ออ้าวได้เลย
โอ้ผมขับเลยไปนู่นมันอยู่สะพานควายนู่น
จุดเสี่ยงไงจุดเสี่ยง ครับผมขอบคุณมากครับผมตามมาเลย <laughs> อ่ะกี่ใบละ อ่ะ ตามมาอีกละ <laughs> สวัสดีครับ อ่ะมา
เอ๊
ครับผม
เห็นเมื่อกี้จ่าไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้
ไลฟ์สด ไลฟ์สดดูให้ดูลอตเตอรี่เด้งเลย